สวัสดีครับคุณผู้ชมเห็นต้นไม้สองต้นนี้นะครับ คู่แฝดนี้นะ ดอกสีม่วงนี้คือสาบแร้งสาบกานะครับคุณผู้ชม ส่วนต้นข้างกันนี้คือต้นกรดน้ำหรือ แผ่นดินเย็นนะคะ ทางพี่น้องชาวลาวเราเรียกแผ่นดินเย็น หรือ ต้นบีปะข้าวนะคะ เวลาเราตากแห้งแล้วเอาสมุนไพรสองตัวนี้ทำเป็นชาชง ลดเบาหวานลดความดัน ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ดูแลป้องกันระบบกระเพาะลำไส้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะ เอ่อเป็นแผลกระเพาะ มีปัญหากรดไหลย้อนสามารถ รับประทานทำเป็นชาชงกินได้เลย ตากให้แห้ง หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็กด น้ำร้อนใส่ทำเป็นชาชงกินตอนเช้านะครับ ชาสมุนไพรดี ยาดีรักษาโรคสมุนไพรไทย เอาหญ้ามาทำเป็นยา สมุนไพรพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองกินเป็นยารักษาโรค ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับคุณผู้ชม ใช้สมุนไพรไทยปรึกษาผู้มีความรู้หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสอง สามสามสองสอง เบอร์หมอนานะครับ สุขภาพดีเก้าอวันนี้นำเสนอสมุนไพรสองตัวนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับ อยู่ทุ่ง นาของพี่มีบุญนะครับนี่ต้นนี้ ครับคุณผู้ชม เริ่มมองเห็นอยู่นี่ยอดเขาจะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นหวานๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะทานให้ดูนะ เราเคี้ยวมันก็จะหวานๆ มาคุณผู้ชมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับผม สวยมาก เขาจะมีรสขมนะคุณผู้ชม เห็นอยู่นี่ก็คือต้น กรดน้ำนี่นะครับ ยามเย็นมาเที่ยวทุ่งนา เราพามาดูต้นที่แก่นะครับคุณผู้ชม เวลาแก่จะเป็นฝักสีน้ำตาล ก่อนแก่ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนตาเขียด หรือต้นตาเขียดก็ได้นะคะ ลาไปก่อนครับคุณผู้ชม จบท้ายด้วยต้นสวยๆ